แล้วไม่เคยรู้ตัวเองว่าคุณแม่เป็นบานเย็นรากแก่นไม่เคยรู้ว่าคุณแม่ดัง
เอาหมายถึงว่าคนในบ้านไม่รู้เลยเหรอว่าคุณแม่ดังขนาดไหน
รู้ว่าค่ะแต่เขาไม่บอกเหมือนกับก็คงเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่พอแยกทางกันไปแล้วเขาก็ไม่ให้เรารู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่า อ่า
เราก็เลยไม่รู้เลยว่าคุณแม่เราดังมากจนกระทั่งมสองจำได้ก็คือ
อ่า
เป็นนักร้อง
มสองเนี่ยเราเออเราอยากมีคุณแม่มางานมางานวันแม่เราก็เลยแบบเออโทรไปบอกทางบ้านคุณแม่ที่ศรีสะเกษบอกว่าคุณแม่
ใช่ขอบคุณพี่สาว
วันนี้วันแม่
มาเออวันแม่มาหน่อยได้ไหมคุณแม่ก็รับปากมาเลยเพราะเราเชิญครั้งแรกเราโตมากพอที่เราจะตัดสินใจอะไรได้แล้ว
เออ อืม เออ นั่นมสองนะ
มสองแล้วค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้าง
ตอนตอนนั้นคือไม่รู้เลยเสร็จปุ๊บเรากำลังเล่นบาสกันแล้วสนุกสนานนู่นนี่นั่นคุณแม่มาถึงปรากฏว่าแบบ
เออ
ทั้งคุณครูทั้งนักเรียนอะไรเงี้ยวิ่งเฮโลกำลังเฮโลแบบ
มันมัน ฮือฮาฮือฮาเลยเออ
แคนดี้แคนดี้แม่มาแล้วแม่เออแม่มาเออเออเออรู้แล้ว
เราเราเฉยๆอ่ะเพราะเราเราเราไม่ได้รู้สึกอะไร
เราก็เฉยๆแม่มาเสร็จปุ๊บพอไปถึงทุกคนล้อมแม่หนูแบบ เราก็เลยงง เธอเป็น
แม่เราดังขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> เออ
เธอเป็นใครอ่ะเธอเป็นใครตั้งแต่นั้นก็เลยได้รู้
อ่า
ว่าคุณแม่เราคือ เป็นราชินีหมอลำเป็นนักร้องหมอลำที่ดังมากชื่อคุณแม่บรรเย็นรากแก่น
อืม อืม